เบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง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 เออ
วันนี้เราทำลาบเป็ดนะครับ เป็ดที่ฟาร์มนะครับ อันนี้คือลาบเป็ดสุดตะโลโต้รุ่งโดย นายศนะครับหันหน้าเบื้องกล้องได้ไหมล่ะ เออนะครับ อร่อยไม่อร่อยก็เดี๋ยวติดตามชมพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้เราอ่า จะเป็นการลวนโดยการผัด นั่นบ่นายศ
เออล้วนกัน
นะครับ เราหั่นหั่นบางๆนะครับ แล้วเราจะเอาไปลวน ลวนแล้วก็มาปรุงรสเป็นลาบ ส่วนตรงนี้ก็เอาไปต้ม ต้มเปื่อยๆสดใส่สมุนไพรบ่
ใส่
ใส่สมุนไพรพร้อมบ่ตำรวจที่มาหาช่องไว้เด้อ <laughs> อ๋อสมุนไพรนี่คือข่าตะไคร้เนาะเอา
แม่นข่าตะไคร้ใบหูดไปทั้งตัว
ฟังเอานะครับอ่าสมุนไพรนี่คือข่าตะไคร้นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งสิ่งที่ไม่ดีนะครับ
นี่เว้ยสิ่งบ่ดีบ่มาดอก
สิ่งไม่ดีไม่เอามานะครับ อย่าหันนิ้วอย่าคล้องลงไปน้ำเดือล่ะ อันนี้ เราจะทำให้ดูจนจนถึงการชิมเลยนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะให้ชิมกันหลายๆคน มีเขาว่าอะไรนะยศ
มีสร้างมาแล้ว
สั่งไว้แล้วมั้
แม่น
นวลบ่สั่งไว้ อันนี้ อันนี้เป็นสูตรตัวลุงกันวะ
แม่น
เดี๋ยวต่อไปจะเลิกขายตามสั่งแล้วนะครับ จะเลิกขายก๋วยเตี๋ยวขายตามสั่งแล้ว จะเปลี่ยนมาเป็นขายลาบเป็ดไปแล้ว
ลาบเป็ดโต้รุ่งไปเลยแน่
เออ ท่านใดที่ผ่านมา อำเภอจตุนะครับ เอฟ ซี ผมที่ผ่านมาอำเภอจตุก็แวะมาที่โต้รุ่งอำเภอจตุได้นะครับ ร้านอาหารตามสั่งนะครับ เรามาทำกินกันที่นี่วันนี้ ก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งก็แวะมาชิมได้ ต้องคนละคลิปคลิปคนละคลิปไปเลยดีกว่า บัว เอาคนละคลิปไปเลยยังจำ นะครับ ก็หั่นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมด เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าจะกินกันไม่กี่คน <laughs> ก็เลยจะใช้แต่เนื้อนะครับ หนังเดท่านนายศหนังเครื่องในเดต้มเด
ต้มอยู่ต้มอยู่ ในหม้อไปทายดิในหม้อ
อ๋อ
ไปทายในหม้อเลย
อันนี้ อันนี้เป็นต้มหนังต้มเครื่องในนะครับ ที่เราจะ เอานำมาใส่ลาบนะครับ นี่นะครับ ถือว่าตอนนี้เริ่มได้ที่แล้วนะครับ ต่อไปเราก็คือจะเอาขึ้นไปหั่นนะครับ นี่คือสมุนไพรนะครับ <laughs> ที่เราพูดถึงสมุนไพรก็คือตัวนี้ <laughs> มีแค่หอมกับผักชี <laughs> แล้วก็ข่าตะไคร้นะครับ ที่ใส่ลงในหม้อต้ม อย่างอื่นเราไม่มีนะครับ เล็บเบาเด้อ หั่นเล็บเจ้าของลงไปน้ำเบาเด้อ
เอาหมอหูนั่นเอาหมอหูนั่นมาขูด
เพิ่นสิเข้าเบิ่งว่า
ตอนนี้เราเอาเนื้อเป็ดมาลวนนะครับ ท่านใดที่ผ่านมาโต้รุ่งอย่าลืมแวะมากินโรตีพี่หลอดนะครับ
นี่ล่ะ
อร่อยมากนะครับ
อยู่โต้รุ่งเด้อ
โต้รุ่งจตุรพักตรพิมานนะครับ
อืมกินแซ่บหลายมั้ง โฆษณาโรตีให้พร้อม
ท่านใดที่ผ่านมานะครับ โดยเฉพาะ เอฟ ซี ผมนะ เราเราวันนี้เราจะได้กิน ลาบเป็ดฝีมือหลายเชฟเลยครับ
เชฟสองคน <laughs> เพราะว่าใครว่างมาทำ
<laughs> ไม่รู้ว่าใครเป็นเชฟกันแน่นะครับ เอาเป็นว่าใส่หลายแสบหลายเนาะ <laughs> นี่นะครับ
ทำไมพอดี
ที่
เออเดี๋ยวก็มาตี
เดี๋ยวก็มาอีกแล้ว
โอ้วันนี้เขาจังตัดต่อเอาจริง
แม่นครับ ก็สนุกสนุกฮาฮานะครับ
อืม
ลาบเป็ด สูตรไผ่ว่างมาเห็นเลย
อืม ใครว่างทำมั้ง
ใครว่างเอามาทำนะครับ ยังไงท่านใดที่ผ่านเข้ามาก็อย่าลืมแวะมากินโรตีพี่หลอดนะครับ อยู่โต้รุ่งจตุนะครับ แต่ถ้าเกิดมา มาแล้วบอกว่าดูจากช่องรายการ YouTube ผมมาบอกว่า อ่า เดี๋ยวมีส่วนลดให้นะครับ เดี๋ยวส่วนลดส่วนลดที่เหลือเดี๋ยวแกมาเก็บผมเอง <laughs> แต่ลดให้ เอฟ ซี ไปนะครับ <laughs> ส่วนส่วนที่ลดไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมาจ่ายให้ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> เอาแค่ว่าดูจากผมมาก็พอแล้ว แต่น้อยหรอเนาะ
อืม อ่าอ่าอ่า
พอแล้วทีไรมาเก็บข่อยเนาะเอาเอามาอันอันอันละสิบบาทสามอันยี่สิบนะส่วนต่างกันมาเก็บผมข่อยดีปะ
อ่า อ่า อ่า
ค่าเก็บกับผมเนี่ยเดี๋ยวผมเอาเอาเอาเป็ดมาลาบให้กิน นะครับ กำลังเริ่มเดือดนะครับ เป็น อ่าอาหารที่แบบอ่าทางพี่น้องทางโต้รุ่งอยากกินนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากกินถ้าอยู่ไม่ไกลกับผมก็บอกได้นะ เดี๋ยวผมเอาเป็ดไป แล้วก็ท่านเป็นคนถอนขนเป็นคนเชือดนะ ผมไม่เชือดนะ
หมูก็สิไปเอากิโลเดียวส่วนรถ
โอ้แฟน YouTube ดิ
เออ
โอ้
คือคือคือครับคือคือ
ย
ได้ได้ครับได้ได้ได้ เอาลวดเอาที่สบายใจครับไม่มีปัญหา แต่เงินได้จาก YouTube กับว่าเซียวไปแจกวันเกิดไอ้วันเด็กไหมแต่ว่าวันเด็กเขาบจัดไหมครับปีนี้ไหม
มันมันมันดีกว่าบัญชีเขาเลยติ
ครับ เริ่มมีแล้วครับตอนนี้ก็เริ่ม
ใกล้แล้ว
เริ่มสุกแล้วใกล้แล้ว อันนี้เป็นลาบเป็ดสูตรหลายเชฟแล้วกัน เชฟไหนว่างก็มาทำนะครับ
นอนกินหมดแล้ว ปลาไม่กิน ปลา
เออแสบนะ เริ่มแล้วนะเริ่มเริ่มมั่นแตกออกมาแล้วไหมไอ้รถกดตรงนี้เริ่มมั่น เรืองๆออกมาแล้วเนาะ นะครับ ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปหั่น หนังหั่นอะไรแล้วก็ มาปรุง ใส่กันนะครับ ตอนนี้เราจะหั่นหนังหั่นเลือดนะครับ เอ่อเราไม่วันนี้ไม่ทำไม่ทำสูตรเลือดดิบนะครับ
เครื่องในเครื่องใน
เครื่องในนะครับ
อืมหัวหน้ามาเหรอ เดี๋ยวเคฟเคฟนี่มาอีกวัน
โอ้โหมวนใส่หนีมันบ่คือ เอาหั่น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  อันนี้คือรวน เนื้อเป็ดเสร็จแล้วนะครับ
อืม อืมเดี๋ยวเคฟเอ็นเสียดาย เสียดายเลือด
โอ้ย
นี่นะครับ หั่นเครื่องในนะครับโดย เชฟหลอดโรตีซิ่ง ท่านใดที่อ่า อยากกินอ่าของหวานยามค่ำคืนก็มาดูเชฟหลอดนะครับโรตีโรโรตีซิ่งนะครับ ยกล้อยกล้อสองล้อได้นะครับ <laughs> ซิ่งไม่ซิ่งก็ยกสองล้อนะครับ
แกง
ส่วนตามสั่งก็หน้าดินหัวเด้าดินหัวร้านนะครับ ก็มา
บ่มีขอท่านหัวล้านเนี่ยเหรอ
มา <laughs> มาแวะชิมได้นะครับ
บ่มีขอท่านหัวล้านเนี่ยเหรอ
ท่าน ท่านใดที่ผ่านเข้ามายังจตุนะครับตลาดโต้รุ่งจตุนะครับ
โอ้ยมันคนเห็นจากหลายอยู่มาแจกกูได้กู โอ้ยมันคือบ่หลับเดียดบ่บอกว่า มึงเห็นว่าเป็น
อืม ว่าเป็น
โอ
สูตร้ง่ายๆนะครับ หั่นอย่างเดียวซอยอย่างเดียวนะครับ
ผมเรียกอะไรเนี่ย
ท่านใดที่อยู่ใกล้ก็มาเลยนะครับเดี๋ยวผมตัดต่อลงเลย แล้วก็ท่านใดที่อยู่ใกล้อำเภอจตุก็แวะเข้ามาชิมดูนะครับ ว่ามันจะอร่อยจริงหรือเปล่านะครับ
ว่าจริงเนี่ยมึงจะได้ปรุงเองกันหน่อยกว่า
ขึ้น ขึ้น เออเอา
หั่นหนังเลยหั่นหนังนะแล้วฟองหั่นเลือดหั่นหนังมาเออนั่นแหละ ผมไปกินอ่ากับพี่จอนนี่นะครับที่อุบล อ่าเป็นสูตรสูตรทอดหนังนะครับอันนี้เป็นสูตรอ่าต้มหนัง นะครับ
คนละสูตรเลย
แต่แต่ละแต่ละที่แต่ละสูตรไม่เหมือนกันนะครับ ดูดูหั่นไม่ค่อยสวยเพราะว่าร้อนนะครับผมดูดูแล้วเนี่ยน่าจะร้อนนะครับ <laughs> เจ้าเย้าหัวไหมเจ้ากระเฮ็ดไปตัวละโอ้ ดูดูแล้วท่าทางหนังจะร้อนนะครับ
พ่อแบบนี้
ใส่ก่อน
พอใส่ถุงไว้แต่มื้ออื่นกินแกง
เอามืออื่นคนได้หลานนะ
เออแกงที่เราไปส่งมั้ง
หน่อมาเด้อ
มือสักมือเนี่ย
อยู่ใส่หน่อย หั่นเอาเนี่ย
มันฮ้อนมันฮ้อน้
โอ ย
มันเรียกกันดีๆคือท่านของ
เห็นงามๆเลย โอ้ย ดีสุดแล้วมาเลยเชฟ
งาน
เปิดร้านเปิดร้านลาบว่าอะไรขึ้นอายศแท้วะ
นี่เดี๋ยวมันจะเตรียมปากให้ทำ
มันฮ้อนนะ
ยืนหลวดมาได้ว่าแสบ
เสียบคือเก่าว่าแต่ปรุงเสีย
นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดู
เรื่องมีคนไปนอนห้าเล่มหมดเลย
ตอนปรุงกันอีกทีนะครับดูนะครับ อันนี้ลาบเป็ดหม้อเดียวนะครับมันหลายเชฟนะครับต้องเข้าใจนะครับ
อืม
อันนี้อันนี้ก็อีกหนึ่งเชฟนะครับ ดูนะครับ เป็ดหม้อเดียวกันนะครับแต่หลายเชฟมากนะครับถ้าผมลุยอีกก็คงเป็นอีกหนึ่งเชฟนะครับ ตอนนี้สามเชฟแล้วครับอันนี้เดาดินหัวล้านนะครับท่านใดที่ที่อยากเอ่อกินอาหารโต้รุ่งที่อร่อยก็มาชิมฝีมือเดาดินได้นะครับหันหน้ามากันเดาดินหัวล้านดีป่ะนี่นะครับแบบดินพับ แบบแบบแบบกันละ
เรียบดินเรียนดินบักเหย้า
นี่นะครับ
เนี่ยลิ้นแลบๆเลย
เลียลิ้นแลบๆ <laughs> อันนี้คือเด้าดินหัวล้านนะครับ ยังไงก็ถ้าอะไรที่ผ่านไปผ่านมาลองมาแวะชิมฝีมือดูนะครับว่าจะอร่อยเหมือนอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะแต่เอ้ยผมไม่ได้บอกว่าอร่อยนะถ้าผมพูดผมพูดว่าจะไม่อร่อย <laughs> แต่ต้องลองมาชิมนะครับต้องลองมาชิมนะครับ เมื่อกี้บอกว่าเลือดไม่สุกนะครับก็เลยต้องรวนใหม่นะครับ หลายเชฟ
กันโควิดกันโควิด
<laughs> กันโควิด <laughs> บริการหนีบ่วิดดิ <laughs> นี่นะครับสามเชฟนะครับก่อนที่จะได้ปรุง เดี๋ยวลองดูนะครับว่าใครจะเป็นคนปรุงเดี๋ยวไปดูตอนต่อไปครับ นี่นะครับต่อไปเป็นการปรุง
กิน
โดยเชฟเด้าดินหัวล้าน
กินห้าคนก็ห้าช้อนอืม
ใส่ลายแสบลายที่พ่อเราหัวหน้า ใส่มังย่องเลย แต่พวกกินน้ำก็แค่แน่เว้ย นี่นะครับ ใส่ลายแสบลายพอแล้วพริกบ่มาเผ็ดเอาให้อีกซอนหนึ่งกับพ่อ
เดี๋ยว
ว้ายเผ็ดผมบ่มากเอาพอละพอละ เอาไปขึ้นเล่าเล่าสีดา
เล่าเทีย
เอา ตอนนี้เรา กำลัง ทำการปรุงนะครับมาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ไกลอ่าตามบักหน้าไหม เป็นอาเสียบเพียงครับพี่น้อง
บ่เสียแต่คนป่วยครับ
บ่เสียบตลกตับไปเนาะ
บ่พูดบ่เสียแต่หมู่เป็นโควิด
อืม มาเด้อพี่น้อง ใส่หลายแสบหลาย น้ำลายผมเริ่มไหลแล้วนะครับ ท่านที่อยู่ใกล้ๆนะ มาเลยนะ ใครอยู่ใกล้จตุนะ ฮาร์ดเริ่มมาด้วยวะเนี่ย
ต้องสอนไหมมันซิมมัน
เอ็มเอลขอสอนกันนะ
น้อยเอาหน่อยข้าวเหนียวหาสิบบาท
ผมน้ำลายไหลนะครับ ผมอดไม่ไหวแล้วนะครับ
ชิมก่อนใส่หอมเรา
ผมขอก่อนเพื่อนเลยนะครับ อืม
ขาดหัว
จำจำ
ขาดหัว เอาซ่อนมันเป็นลุมหัวมา
อืม โทษทีดา ให้พักไปไปเขารถยัง ตอนนี้ เริ่มได้ที่แล้วนะครับ ถ้าใส่ข้าวคั่วอีกนิดนึงจะจะเป็นอะไรที่แจ่มมากเลยนะ มาเด้อไปอยู่ไกลครับ แซ่บบีลีด้วย
อันนี้เศร้าหล่นมานี่น้ำ
นี่นะครับ ตามตามความคิดของผมเลยนะครับ ถ้าใส่ข้าวคั่วไปอีกนิดนึงจะเด็ดมาก
มันจะอ้วนรั่วสักหน่อย
อ้วนรั่วแปลว่าอะไรอ้วนรั่ว นะ อ้วนรั่วแปลว่าอะไร
รั่ว
นะ ก็พ่อหัวบ่มีผมเหรอแม่ พวกชั่วใจหลายดิแม่
ฝีมือไม่มีอาศัย
โอ้ย
อาศัย ชูรส
ผมมีฝีมือใส่ผมชูรสอย่างเดียวแม่โอ้ยสมควรแล้วที่เขาเอินเดาดินเนาะ นี่นะครับ เพชรฆาตหน้าหยกนะครับ อันนี้
หมอลำหน้าศพอบลุง
เริ่มได้ที่แล้วนะครับ เริ่มได้ที่แล้ว
กินบ่แซ่บแตะมูเป็นโควิด ครับกล้วยถือทิศ
ผม ผมผมทนไม่ไหวจริงๆนะครับ นี่นะครับ จะเห็นผมไหมเนี่ยถ้าผมหันมาใส่ตัวเองเนี่ยอร่อยมากนะครับ โอ้ยดีว่ะ มาแสบตัวซุ่มเหมือน คนป่วยแท้เลย
กะทิมันสดเนาะกะขาสดเทศสดมันบ่แซ่บจังได๋
ป่าป่าป่าหาลงหาลงหิวแล้ว เอาเลย
ที่แอคคักเลยดิ
ของมันก็งามจังวะ
อ๋อนี่นี่ก็ เดี๋ยววังว่าเป็นตะไทยดอก
โอ้ รีวิวเลย
อืมแสบเบ้าดิน
บ่แซ่บคนป่วย
แสบคนป่วยนะ
อย่าให้ดอก
อ่า อ๋อ
อื
สุดยอด
ม
อยู่ทำไงหรือเบื้องกล้องอ๋อ
ครับครับ
เบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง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 อ่า